สวัสดีครับ วันนี้จาก barcodedd.com นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องอ่านบาร์โค้ด2รุ่นนะครับ DS4608 กับ DS2208 นะครับ เป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ด 1D 2D นะครับ แบบมีสาย USB ด้วยกันทั้งคู่นะครับ มาพร้อม auto scan เหมือนกันนะครับ ก็ในกรณีแต่ว่ามี บาร์โค้ดผ่านก็จะมีออกมาแสดงนำมาในขณะที่อยู่ในบน stand เนี่ย คุณสมบัติเนี่ยก็ไม่ค่อยต่างกันนะครับ ระยะการสแกนก็ ไม่ต่างกันนะครับ สิ่งที่ต่างกันก็คือว่าหลักๆ ก็คือว่าเมื่อเรายกออกจาก stand นะครับ point ในการตัวนี้จะเป็น DS4608 ตัวนี้จะเป็น DS2208 แต่ก็แล้วแต่ลูกค้า ชอบและก็ใช้งานนะครับ ยิงก็ยิงได้เหมือนกันยิงโดยรอบได้เหมือนกันนะครับ อ่าน QR code ได้เหมือนกันนะครับ สิ่งที่ต่างกันหลักๆก็คือว่าระยะในการสแกนนะครับ ตัวนี้อย่างเช่นตัวนี้ สามารถอ่านได้ทั้ง2ระดับ แต่ถ้าในขณะที่ DS2208 เนี่ย เราอยู่ในระยะเนี้ยอ่านได้ แต่ถ้าเราอ่านบาร์โค้ดเล็กเนี่ยเราต้องเข้าใกล้ละ แล้วเราก็จะอ่านใกล้ แสดงว่าตัวนี้จะอ่าน DS4608 เนี่ยจะอ่านได้ไกลกว่านะครับ คราวนี้เราจะมาทดสอบระยะในการอ่านบาร์โค้ดนะครับตัวนี้จะเป็น DS2208 นะครับ DS4608 นะครับ ซึ่งทางผมจะทดสอบการอ่านบาร์โค้ด จากหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็น QR code นะครับ อันนี้ผมจะทดสอบตัวแรกจะเป็น DS2208 นะครับ ระยะการอ่านก็จะอยู่ประมาณนี้แนวนี้นะครับผมจะวางไว้เป็นจุดเป็นแนวนะครับอันนี้ผมจะมาทดสอบ DS4608 นะครับ ซึ่งสังเกตว่าตัวเครื่องจะอ่านได้ไกลกว่า DS2208 นะครับ นี่ขนาดระยะสุดแนวสายแล้วก็ยังอ่านได้นะครับสายตึงแล้วยังอ่านได้นะครับ ก็เป็นการเปรียบเทียบคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับ ขอบคุณครับจาก barcodedd.com